มาดูในส่วนของแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตจากทางค่ายของ ทรู กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็น ทรู ที่เป็นตัวเน็ตแบบไม่อั้นไม่ลดสปีดไม่ลดความเร็ว แล้วก็เป็นตัวเน็ตอย่างเดียวไม่มีโทรฟรีนะครับ กับความเร็ว 6 เมกะบิต per sec แล้วก็ราคาอยู่ที่ 40 บาท อายุการใช้งานนานเลยครับ นาน 7 วันนะครับ ทุกๆ 7 วันเนี่ย 40 บาท ทุกๆ 7 วัน 40 บาท ทุกๆ 7 วัน 40 บาทนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเรามาดูรายละเอียดกันนะครับ ว่ามีรายละเอียดโปรโมชั่นอะไรยังไงบ้างของโปรโมชั่นตัวนี้นะครับ ฝากคุณผู้ชมนะครับ ถ้าต้องการจะซื้อเมาส์สักตัวหนึ่งนะครับ นี่ครับราคา 190 บาทนะครับ โปรโมชั่นแถมเสื้อไม่ใช่แถมเสื้อสิ แถมกระเป๋าผ้าฟรี 1 ตัวนะครับ ซื้อเมาส์ 1 ตัว แถมกระเป๋าผ้าฟรี 1 ใบ 1 ชิ้นนะครับ ที่ร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูล ตรงนี้ได้เลยนะครับ โทร 0826499917 แล้วก็ ID Line ก็ SARAWUTCOMPUTER นะครับ แล้วก็ Facebook Fanpage ก็ร้านสราวุธคอมพิวเตอร์สตูล แล้วไปดูที่เป็นของสาขามานัง 074 จะสะดวกและรวดเร็วที่สุด ส่วนสาขาอื่นๆ ติดต่อสอบถามข้อมูลได้เช่นกันนะครับ คุณผู้ชมดูต่างจังหวัดส่งฟรีนะครับ จ่ายเฉพาะค่าสินค้า 190 บาทครับ แล้วก็ได้แถมกระเป๋าผ้าฟรี 1 ใบนะครับ ซื้อ 2 ชิ้นก็แถมกระเป๋าผ้าฟรี 2 ใบครับ นะครับ ซื้อ 3 ชิ้นก็แถมกระเป๋าผ้าฟรี 3 ใบนะครับ ซื้อ 1 ชิ้นต่อ 1 ใบของการแถมกระเป๋าผ้านะครับ ซื้อกี่ชิ้นก็ได้แล้วแต่คุณผู้ชมนะครับ ต่างจังหวัดจัดส่งฟรีนะครับ ค่าส่งนี่ฟรี จ่ายเฉพาะค่าสินค้านะครับ จ่ายเฉพาะค่าสินค้า ค่าจัดส่งเนี่ยฟรีสำหรับท่านที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ และทีนี้มาดูในส่วนของแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตจากทางค่ายของ dtac กันบ้างนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่ใช้ dtac ในระบบเติมเงินกันแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ก็คือ เป็นตัวเน็ตอย่างเดียวนะครับ ด้านบนเนี่ยจะเป็นตัวเน็ตอย่างเดียว มีความเร็ว 1 เมก 4 เมก แล้วก็ 10 เมกนะครับ แบบ 90 วัน 180 วัน แล้วก็ 365 วันนะครับ คุณผู้ชมแคปหน้าจอนี้ไว้ได้เลยนะครับ เพื่อใช้ในการสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตนะครับ จะมีรายละเอียดบอกไว้แล้วนะครับว่าความเร็วเท่าไหร่ อายุการใช้งานกี่วัน ราคากี่บาท แล้วก็รหัสในการกดสมัครนะครับ นี่คือในส่วนของแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะเป็นตัวเน็ตที่แถมโทรฟรี เฉพาะในเครือข่าย dtac อย่างเดียวนะครับ เน็ตแถมโทรฟรีในเครือข่าย dtac อย่างเดียวก็ถ้าคุณผู้ชมต้องการก็สมัครกดตามรหัสที่เห็นณด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับ แคปหน้าจอไว้ก็ได้ครับ แล้วจะมีรายละเอียดนะครับ หรือคุณผู้ชมจะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลตามแผ่นป้ายตรงนี้ได้เลยนะครับ ในส่วนของแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตในทุกๆค่ายนะครับ ติดต่อสอบถามข้อมูลกันได้เลยเช่นกันนะครับ ส่วนท่านที่ต้องการจะร่วมลงโฆษณาประชาสัมพันธ์ก็ติดต่อที่ผมครับ 0993154905 นะครับ ติดต่อมาโดยตรงกันได้เลย หรือจะเป็นฝากข่าวประชาสัมพันธ์ฟรีๆ งานวัดงานวางานบุญงานมัสยิดนะครับ อันนี้โฆษณาประชาสัมพันธ์ให้กับท่านฟรีๆ ก็ติดต่อมาที่ผมครับ 0993154905 นะครับ ต่อกันได้เลยนะครับ ติดต่อมาโดยตรงครับ ต่อไปนี้คือถ้าผมเจอ ตรงที่เป็นเพจ Facebook ของ สถานที่ไหนที่เป็นข่าวประชาสัมพันธ์งานบุญงานกุศลนะครับถ้าท่านไม่ได้ติดต่อมาที่ผมผมไม่ประชาสัมพันธ์นะครับต่อไปเนี่ยผมไม่ประชาสัมพันธ์แล้วครับนะครับถ้ามันติดต่อมาที่ผมผมไม่ประชาสัมพันธ์แล้วครับบางทีผมไปเจอในเพจนู่นนี่นั่นเนี่ย ก่อนหน้านี้ผมประชาสัมพันธ์ให้ฟรีแล้วมันมี feedback ที่กลับมาบอกว่าผมไปเสือกไปอะไรเนี่ยนะครับต่อไปนี้คือถ้าไม่ติดต่อมาที่ผมโดยตรงเนี่ยผมไม่ประชาสัมพันธ์ให้แล้วครับนะครับมันไม่คุ้มกันครับ เราทำความดีเราทำในสิ่งที่ดีประชาสัมพันธ์ให้กับฟรีๆนะครับแล้วมันจะมีบางคนหาว่าผมไปเสือกนะครับ ไปเสือกประชาสัมพันธ์ให้เขาเขาไม่ได้ว่าจ้างเขาไม่ได้ ขอช่วยประชาสัมพันธ์เนี่ยหลายคนไปว่าผมมาไปเสือกนะครับคือหลังจากเนี้ย ถ้าไม่ได้ติดต่อมาที่ผมโดยตรงผมก็จะไม่ประชาสัมพันธ์ให้แล้วครับนะครับบางที ไปเจอผมเจอทางนู่นนี่นั่นนะครับไม่ประชาสัมพันธ์ให้แล้วนะครับทางช่องของ YouTube นะครับจนกว่าท่านจะติดต่อมาที่ผม 0993154905 ผมถึงจะประชาสัมพันธ์ทาง TikTok ทาง YouTube ให้กับคุณผู้ชมนะครับอันนี้คือเข้าใจตรงกันนะครับเราทำความดีครับแต่มันโดน feedback กลับมาว่าเราไปเสือกประชาสัมพันธ์เสือกให้เขาไปเสือกประชาสัมพันธ์ให้เขาอะไรแบบนี้นะครับ ก็คือไม่เอาแล้วครับ ทำดีแล้ว มีโดน feedback กลับมาในทางที่ไม่ดีเราก็อย่าทำดีกว่าครับอยู่เฉยๆไม่ดีกว่าครับเอาเงินไม่ดีกว่าครับ นะครับ จริงไหมล่ะครับอ่ะทีนี้มาถึงเรื่องของประเด็นของเรานะครับ ในส่วนของแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตที่บอกไปข้างต้นก็คือว่าของ ทรู ในระบบเติมเงินนะครับของ ทรู ในระบบเติมเงินแล้วก็เป็นตัวเน็ตอย่างเดียวไม่มีโทรฟรีนะครับเน็ตไม่อั้นเลยครับไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วนะครับ6 เมกะบิต per sec เนี่ยราคาอยู่ที่40 บาทนาน7วันนะครับ7วันเต็มๆครับ7วัน40 บาท7วัน40 บาท7วัน40 บาทนะครับแล้วก็ คุณผู้ชมนะครับถ้าต้องการที่จะสมัครถ้ามาที่ร้านเนี่ยนะครับร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลเนี่ยนะครับถ้ามาที่ร้านเนี่ยก็จะมีค่าทำ300 บาทนะครับ ถามว่า300 บาทนี่มันคุ้มไหมคุ้มอยู่ครับเน็ตไม่อั้นนะครับ เน็ตไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วแล้ว40 บาทนาน7วันนะครับทุกๆ7วัน40 บาททุกๆ7วัน40 บาทถ้ารวมแบบ30วันนี่ก็อยู่ที่ประมาณ160 บาทครับ รวมแบบ30วันแล้วอยู่ที่ประมาณ160 บาทถือว่ายังคุ้มอยู่กับการเป็นเน็ตแบบไม่อั้นถึงแม้จะเป็นเน็ตอย่างเดียวไม่มีโทรฟรีนะครับ คุณผู้ชมเอามาใส่ในเราเตอร์ใส่ซิมใส่ใน Wi-Fi ใส่ซิมนะครับหรือเอาใส่มือถือของเราเนี่ยและปล่อย hotspot ให้เล่นกันทั้งบ้านนะครับก็ได้เลยครับไม่มีปัญหาเลยครับ คุ้มอยู่นะครับเน็ตคุ้มๆแบบนี้มันไม่มีอีกแล้วนะครับหายากแล้วครับมันนานๆกว่าจะหลุดมาแบบ พิเศษพิเศษแบบนี้นะครับ แล้วก็คุณผู้ชมที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับเอารหัสไปซื้อรหัสไปครับ300 บาทค่ารหัสและไปทดลองกดสมัครได้กับทุกๆเบอร์ครับ เบอร์ไหนที่สมัครได้นะมันจะมีข้อความมาบอกว่าสมัครแพ็กเกจไม่ได้เนื่องจากยอดเงินไม่เพียงพอถ้าบอกว่ายอดเงินไม่เพียงพอนั่นหมายความว่าท่านสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นของตัวนี้ได้ครับในเบอร์นั้นนะครับ แล้วก็คุณผู้ชมที่ ถ้าได้ข้อความบอกว่าสมัครไม่ได้เนื่องแล้วให้ดูแพ็กเกจอื่นเนี่ยอันนี้คือสมัครไม่ได้แน่นอน 100% ครับ ถ้าสมัครไม่ได้นะครับถ้าสมัครไม่ได้แล้วให้ดูโปรโมชั่นอื่นแพ็กเกจอื่นเนี่ยอันนี้คือสมัครไม่ได้แน่นอน 100% ครับสมัครไม่ได้นะครับ คุณผู้ชมซื้อรหัสไป300ครับมันก็คุ้มเลยครับในการไปเช็คไปอะไรกับเบอร์ของท่านนะครับหลายๆท่านใช้ ทรู อยู่หลายๆเบอร์เลยครับ5เบอร์6เบอร์10เบอร์เนี่ยนะครับและแต่เลยครับท่านเอารหัสไปซื้อรหัสไปนะครับ300 บาทแล้วไปกดรหัสสมัครดูนะครับ ถ้าได้ข้อความดังที่บอกไปข้างต้นก็คือได้กับไม่ได้นะครับสมัครได้กับสมัครไม่ได้ตามข้อความที่บอกไปข้างต้นเนี่ยแหละครับ ยังคุ้มอยู่นะครับสำหรับการเป็นตัวเน็ตแบบไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วนะครับท่านลองไปเทียบกับโปรโมชั่นตัวอื่นก็ได้นะครับกับการเปิดเบอร์ใหม่ตอนเนี้ยเปิดเบอร์ใหม่ตอนนี้เป็นตัวเน็ตที่จำกัดปริมาณการใช้งานและความเร็วก็จะลดลงเมื่อเราเล่นครบตามจำนวน GB ที่เขากำหนดเอาไว้ความเร็วเท่าไหร่ไม่เกี่ยวครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มี GB เข้ามากำกับเนี่ยความเร็วก็จะลดลงแน่นอนครับเมื่อคุณผู้ชมเล่นครบตามจำนวน GB ที่เขาบอกเอาไว้นะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เป็นเน็ตแบบไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วคือเล่นได้เล่นเอาครับแต่ห้ามนำมาใช้ในการโหลดบิตแค่นั้นเองครับ ห้ามนำมาใช้ในการโหลดบิตห้ามนำมาใช้ในการโหลดไฟล์ข้อมูลที่มีขนาดใหญ่แบบต่อเนื่องต่อเนื่องกันตลอดทั้งวันเนี่ยอะไรแบบเนี้ยคือไม่ได้ครับเดี๋ยวเขาจะลดความเร็วเราลงนะครับแต่ถ้าเราเป็นการใช้งานอินเทอร์เน็ตกันทั่วๆไปนะครับพื้นฐานทั่วๆไปเนี่ยอันนี้ไม่มีปัญหาครับปล่อย hotspot ได้ใส่ Wi-Fi ใส่ซิมได้ใส่เราเตอร์ใส่ซิมได้นะครับเล่นเน็ตกันทั้งบ้านได้เลยครับไม่มีปัญหาครับ นะครับนี่คือในส่วนของรายละเอียดนะครับที่นำมาบอกกล่าวกับคุณผู้ชมกันในเทปนี้นะครับในส่วนของแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตจากทางค่ายของ ทรู ในระบบเติมเงินนะครับตัวเน็ตอย่างเดียวไม่มี ทรูฟรีกับความเร็ว6 เมกะบิต per sec นะครับแล้วก็ราคา 40 บาทนาน 7 วันนะครับคุณผู้ชมมาที่ร้านสารวุฒิคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลเนี่ยค่าทำ300 บาทนะครับแล้วก็ ถ้าคุณผู้ชมที่อยู่ต่างจังหวัดก็ซื้อรหัสไปครับค่ารหัส300 บาทนะครับเอาไปทดสอบทดลองกับเบอร์ของท่านได้เลยนะครับ ต่ออายุอัตโนมัติทุกๆ7วันนะครับทุกๆ7วัน40 บาท40 บาททุกๆ7วัน40 บาทถ้าไม่ต่ออายุอัตโนมัติคุณผู้ชมก็ต้องกดรหัสซ้ำเข้าไปครับ นะครับทางร้านก็จะให้รหัสกับคุณผู้ชมแน่นอนนะครับแล้วคุณผู้ชมก็กดรหัสซ้ำเข้าไปนะครับก็สามารถที่จะใช้งานแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้กันได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นท่านที่ต้องการก็ติดต่อกับร้านสารวุฒิคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลได้เลยทุกสาขานะครับ 0826499917 สาขามานัง แล้วก็ ID Line SARAWUTCOMPUTER นะครับ Facebook Fanpage ร้านสารวุฒิคอมพิวเตอร์สตูลแล้วก็ไปดูหาที่เป็นสาขามานัง074นะครับสำหรับเทปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับแล้วเจอกันใหม่ที่เทปหน้าสวัสดีครับ